สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2556 ค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังต่อไปนี้ วันนี้เวลา 10:30 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังโรงเรียนราชินีเขตพระนครทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5 เนื่องในโอกาสครบรอบ 108 ปีแห่งการสถาปนาโรงเรียนราชินี สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5 ได้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนราชินีเมื่อปีพุทธศักราช 2447 เพื่อให้กุลสตรีไทยได้ศึกษางานช่างฝีมือสามารถประกอบอาชีพได้รวมถึงมีความรู้ความเข้าใจในวิชาภาษาอังกฤษในระดับอ่านออกเขียนได้พร้อมทั้งได้รับการฝึกอบรมด้านศีลธรรมจรรยาและมารยาทที่ผ่านมามีการบริหารงานและจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพและได้รับการประเมินคุณภาพการศึกษารอบที่ 2 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.ผ่านในระดับดีมากทุกมาตรฐาน ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 3,033 คน โอกาสนี้ประทานเข็มราชินีสมนาคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อโรงเรียนราชินีรวมถึงครูโรงเรียนราชินีและโรงเรียนราชินีบนที่ปฏิบัติงานครบ 30 ปีและครบ 25 ปี จากนั้นเวลา 14:50 น.เสด็จไปยังคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมทรงวางศิลาฤกษ์อาคารโสมสวลีซึ่งสร้างขึ้นเพื่อทดแทนอาคารโรงอาหารเดิมซึ่งมีอายุการใช้งานมานานกว่า 40 ปีและเพื่อรองรับการจัดการเรียนการสอนที่เพิ่มมากขึ้นจากการพัฒนาด้านการศึกษา โดยสร้างเป็นอาคารอเนกประสงค์สูง 4 ชั้น ชั้นล่างประกอบด้วยโรงอาหารและสโมสรนักศึกษา ชั้นลอยเป็นห้องอเนกประสงค์ ชั้นที่ 2 เป็นศูนย์ออกกำลังกาย ชั้นที่ 3 เป็นห้องบรรยาย และมีทางเชื่อมต่อไปยังอาคารศึกษา 3 ส่วนชั้น 4 เป็นห้องประชุมสัมมนา
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเป็นองค์ปาฐกเกี่ยวกับการนำข้อกำหนดกรุงเทพไปปฏิบัติใช้กับผู้ต้องขังหญิงในไทยณมหาวิทยาลัยมาลายาประเทศมาเลเซีย
เวลา 15:02 น.วานนี้ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศมาเลเซีย ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย1ชั่วโมง พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จไปยังคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยมาลายาทรงเปิดนิทรรศการ Making the Invisible Visible Experiences from Thai Criminological Research and Practice หรือการทำในสิ่งที่คนมองไม่เห็นเป็นสิ่งที่มองเห็น ประสบการณ์จากการวิจัยและปฏิบัติการของความยุติธรรมทางอาญาของไทย ประกอบด้วยการจัดแสดงพระประวัติ การทรงงานที่ทรงใส่พระทัยนำปัญหาของผู้ต้องขังหญิง ที่สังคมมองข้ามหรือมองไม่เห็น มาทำให้เป็นสิ่งที่จับต้องได้ ให้สังคมและผู้เกี่ยวข้องตระหนักมากยิ่งขึ้น โครงการกำลังใจในพระดำริ และกิจกรรมการปฏิรูปเรือนจำที่เน้นการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของทุกคนในเรือนจำตั้งแต่เจ้าหน้าที่และผู้บริหารที่ต้องเข้าใจในชีวิตของผู้ต้องขังหญิง โดยดูแลผู้ต้องขังด้วยใจ รวมถึงผู้ต้องขังที่ต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง ตลอดจนยังนำเสนอการนำข้อกำหนดกรุงเทพไปใช้ในการพิจารณาพิพากษาคดี และการสร้างชีวิตใหม่ ตั้งแต่ก้าวสู่เรือนจำเพื่อเตรียมกลับคืนสู่สังคมอีกครั้ง จากนั้นทรงฟังการกราบทูลเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยมาลายา และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และทรงเป็นองค์ปาฐกในหัวข้อ Benefit and Application of the Bangkok Rule of Female Offenders โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ผู้แทนจากกระทรวงและต่างประเทศ ตลอดจนคณาจารย์และนักศึกษาเข้าร่วมฟังการปาฐกถา
There are multiple approaches to implementing the Bangkok Rules. This includes, among other things, dissemination and or translation of information, sharing of experiences and best practices, and coordination of capacity building and technical assistance activities. But all in all, we believe that good implementation strategies require strong evidence-based research that can serve as a platform for policy development and advocacy work. The area of research will not be limited to prison and prisoner, as many of challenges encountered in prison systems are an outcome of shortcomings in the criminal justice system as a whole, including the police, prosecution service, and the judicial system. Hence their life
พร้อมกันนี้ยังได้ มีพระดำรัสถึงความร่วมมือระหว่างกัน
into a brand new day. Therefore,
ในประชาคมอาเซียนด้วย
I also wish to highlight our cooperation within the context of the ASEAN community, which will come into existence in 2015. I believe there are two fundamental requirements that need to be pursued in order to consolidate its crime and justice portfolio. First, we need to systematically harmonize laws, regulations, standards and norms related to crime prevention and criminal justice within member states of the ASEAN community. Second, we need to look at how we can effectively promote capacity building and training program for criminal justice officials and educators, as well as evidence-based research in this field.
จากนั้นทรงให้คณะผู้ถวายงานในโครงการกำลังใจในพระดำรินำเสนอผลสำเร็จของการปฏิบัติตามข้อกำหนดกรุงเทพในมิติต่างๆ โดยรองศาสตราจารย์ณภาพร หวานนท์หัวหน้า โครงการ วิจัยภายใต้
To pay great attention to this issue
โครงการกำลังใจ กล่าวถึงการนำไปปฏิบัติใช้ที่เรือนจำ
on the implementation of holistic provision in the Bangkok Rules.
กลางราชบุรี ถือ เป็นเรือนจำต้นแบบในการนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับ
Volunteer zone,
ใช้
most of whom have been sentenced for drug related, both for the inmates and the prison community.
ช่วยให้ผู้ต้อง ขังออกไปสู่โลกแห่งอิสรภาพ โดยมีภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตในสังคมบริโภคนิยม
The first one helps the inmates to develop into good quality of life, which is the part of the life,
นับว่าประสบ ผลสำเร็จอย่าง มาก และกำลัง ขยายไปยังเรือนจำอำเภอเกาะสมุยและเรือนจำ กลางอุดรธานี
which can be called the prison reform.
ในส่วนของศาล ยุติธรรมได้นำไปใช้ใน
Have faith and trust in
การพิจารณาพิพากษาคดีผู้หญิงกระทำผิด
our human dignity.
ในคดีการ
Play a part in helping the inmates adjust themselves to walk forward confidently.
เล่นพนันสลากกิน รวบ โดยศาลอุทธรณ์ได้ อ้างอิงข้อกำหนดกรุงเทพข้อที่ 61 ในส่วนที่เกี่ยวกับการนำมาตรการที่ไม่ใช่การคุมขังมาใช้
However, must of
จึงได้พิพากษาให้จำเลยรอการลงโทษจำ
also can gain the knowledge to enable the criminal justice unaware that
คุกไว้ 2 ปี โดยให้ไปรายงานตัวต่อพนักงานคุม ประพฤติทุก 2 เดือน
they have legal rights or unable to write.
เป็นเวลา 1 ปี แสดงให้ เห็นถึงความก้าวหน้าของศาลยุติธรรม
We learned that yoga helps the
และเป็นตัวอย่างที่ดีของประเทศแก่ประชาคมโลก
income in the form
นายกำจัดพ่วงสวัสดิ์ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ในฐานะที่ปรึกษาสำนักกิจการในพระดำริได้นำเสนองานวิจัยเรื่องคำให้การของผู้หญิงซึ่งถูกพิพากษาว่ากระทำผิดในคดียาเสพติดเพื่อแสดงให้เห็นในการเข้าถึงเรื่องของยาเสพติดที่ต่างออกไปจากแนวคิดกระแสหลักเดิมนำไปสู่การมองปัญหารูปแบบใหม่อันจะส่งผลต่อแนวทางการดำเนินงานและการปฏิบัติของผู้ได้รับมอบสิทธิอำนาจไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการผู้พิพากษาหรือทนายความทำให้ผู้ด้อยโอกาสทางสังคมผู้มีฐานะยากจนสามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างแท้จริง
These places are always welcome for us just to visit.
นอกจากนี้อาจารย์อัชราจันทเสนะมหาวิทยาลัย
Having succeeded the objectives, we have been created a variety
สงขลานครินทร์ ได้นำเสนองานวิจัย เรื่อง
of legal aspects related to criminal inmates.
สิทธิของผู้ ต้องขังเพื่อการได้รับการช่วยเหลือทางกระบวนการยุติธรรม
To advise on criminal,
ศึกษา กรณีผู้ต้องขัง
these places are always welcome for us just to visit.
หญิงในทัณฑสถานหญิงสงขลา โดยเริ่มจากความร่วมมือของ ทั้งสองมหาวิทยาลัย
The made of fun from these places.
ในการทำกิจกรรมต่างๆที่สำคัญ
And
คือโครงการ Clinical Legal Education หรือ CLE
the process right from the state of arrest the better officers and the inmates.
ให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมนันทนาการที่ สอดแทรกความรู้ด้านกฎหมาย
The prison officers should be trained to be sensitive
ทั้งยังนำไปใช้ในทัณฑสถานหญิงสงขลา
In addition, since last year,
จนเกิดเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงยุติธรรมและมหาวิทยาลัย
we have implemented, having served under Her Royal Highness initiative.
ในงานวิจัยเรื่องดังกล่าว ส่วนนายกิติพงศ์กิตยารักษ์ปลัดกระทรวงยุติธรรมยังกล่าวถึงภาพรวมโครงการกำลังใจในพระดำริที่สนองงานเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องขังหญิงในประเทศไทยและนายอดิศักดิ์พานุพงศ์ผู้อำนวยการสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยหรือ Thailand Institute of Justice หรือ TIJ กล่าวแนะนำสถาบันซึ่งเป็นองค์กรมหาชนสังกัดกระทรวงยุติธรรมมีภารกิจหลักในการขับเคลื่อนและสนับสนุนให้นานาประเทศปฏิบัติตามข้อกำหนดกรุงเทพและเป็นองค์กรหลักในการพัฒนากระบวนการยุติธรรมของไทยและต่างประเทศ ในตอนค่ำเสด็จไปยังท่าอากาศยานนานาชาติกัวลาลัมเปอร์เพื่อประทับเครื่องบินที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จกลับประเทศไทยมีนายกฤษไกรจิตติเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์พร้อมด้วยผู้ช่วยทูตทหาร3เหล่าทัพและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้าส่งเสด็จ เวลา 22:38 น.เสด็จถึงยังท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมือง มีผู้แทนกองทัพอากาศและแม่บ้านทหารอากาศเฝ้ารับเสด็จ เป็นการเสร็จสิ้นพระกรณียกิจที่นอกจากจะเผยแพร่ผลของการปฏิบัติตามข้อกำหนดกรุงเทพที่ประเทศไทยริเริ่มให้เกิดเป็นบรรทัดฐานระหว่างประเทศแล้วยังช่วยส่งเสริมความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยมาลายาและมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และเพิ่มพูนความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศมาเลเซียและประเทศไทยด้วย
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันนี้เวลา 8:30 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จออกณบริเวณหน้าพระตำหนักสิรินภาลัยวังสุโขทัยทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติซึ่งปีนี้ทรงเจริญพระชนษา 26 ปี โดยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยแล้วทรงบาตรพระสงฆ์จำนวน 27 รูปหลังจากทรงกล่าวคำถวายสังฆทานได้ทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ทั้ง 27 รูปทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชามัณฑนศิลป์แฟชั่นและสิ่งทอภาควิชานฤมิตศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจากนั้นทรงเข้าฝึกงานเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์การออกแบบเสื้อผ้าเพิ่มเติมเพื่อทรงศึกษาต่อด้านศิลปะและแฟชั่นที่สถาบันสอนศิลปะอันดับหนึ่งของโลกที่กรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสแล้วทรงศึกษาต่อที่สถาบันการออกแบบและตัดเย็บแห่งสมาพันธ์การออกแบบชั้นสูงกรุงปารีส ซึ่งระหว่างที่ทรงศึกษาตามหลักสูตรของสถาบันได้ร่วมทรงงานกับห้องเสื้อชั้นสูงต่างๆนอกจากนี้ยังทรงให้ความสนพระทัยในการกีฬาแบดมินตันและกีฬาขี่ม้าโดยทรงได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยรวมทั้งทรงเข้ารับราชการในตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยทหารม้ารักษาพระองค์กองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ปัจจุบันทรงดำรงพระยศพันตรีหญิงและได้เสด็จไปทรงเข้ารับการฝึกศึกษาหลักสูตรการขี่ม้าณโรงเรียนเอลกอนาซิยงนาวเดกิตาซิยงเลอกาเดรนัวเดโซมูเมืองโมซูโซมูสาธารณรัฐฝรั่งเศสระหว่างวันที่ 17 กันยายน 2555 ถึง 29 กรกฎาคม 2556 ในการนี้ประธานพระวโรกาสให้พลอากาศเอกรังสรรค์ดิษฐบรรจงซึ่งเคยดำรงตำแหน่งรองสมุหราชองครักษ์นำผู้แทนหน่วยราชการในพระองค์เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2556 จากนั้นเสด็จไปยังท่าวาสุกรี โอกาสนี้ประธานพระวโรกาสให้อธิบดีกรมปศุสัตว์และข้าราชการผู้ใหญ่กรมปศุสัตว์เฝ้าถวายพระพรและถวายของขวัญ ในการนี้ทรงปล่อยโคจำนวน1คู่ ซึ่งกรมปศุสัตว์ถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติโดยได้ประทานโคที่ทรงปล่อยเข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ และกรมปศุสัตว์จะนำไปให้ความช่วยเหลือแก่นายฉลองแก้วมา เกษตรกรอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เลี้ยงขยายพันธุ์เพื่อเพิ่มผลผลิต และใช้แรงงานในการเกษตรภายใต้หลักเกณฑ์ของโครงการต่อไป จากนั้นประธานพระวโรกาสให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และข้าราชการเฝ้าถวายพระพรและถวายของขวัญ และทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดถวายจำนวน 27 ตัวคืนสู่ธรรมชาติ และทรงพระดำเนินไปยังศาลาท่าน้ำ ประธานพระวโรกาสให้อธิบดีกรมประมง และข้าราชการกรมประมงเฝ้าถวายพระพรและถวายของขวัญ และทรงปล่อยปลาหมอและเต่าส่วนพระองค์อย่างน้อยอย่างละ 27 ตัว สำหรับเต่าจะนำไปปล่อยในสถานที่ที่เหมาะสมต่อไป พร้อมกันนี้ทรงปล่อยพันธุ์ปลาไทย 9 ชนิดที่กรมประมงจัดถวายจำนวน 390,000 ตัว ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เป็นการบำเพ็ญทานบารมี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติตลอดจนเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ปลาน้ำจืดหายากของไทย